อย่างไร แล้วก็มีความเห็นยังไงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
หมอก่อนเลยฮะ
อ๋อจริงๆคำว่าอ่านสามก๊กจบสามรอบครบไม่ได้เนี่ยเอ่อเป็นคำพูดที่เกิดในประเทศไทยนะ คือจริงๆคนจีนเขาก็เขาก็ไม่ได้มีคำพูดอย่างนี้ชัดเจนมากนักนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องนี้ผมเข้าใจว่ามันคงเป็น เอ่อ อิทธิพลที่ คนรู้สึกว่าเวลาอ่านสามก๊กแล้วคนจะเจ้าเล่ห์ใช่ไหมแล้วก็จะโกงกับเขาตลอดเวลาจะเอาเปรียบมีเล่ห์กลมีอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่คุณอาร์ตบอกเมื่อกี้เนี้ยคือในเรื่องสามก๊กเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรเยอะแยะหลายมุมหลายด้านมากมายไอ้ด้านผิวเผินที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องเอาเปรียบเรื่องกลโกงเรื่องกลยุทธ์เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นการรบที่ ไม่เองตายข้าก็ตายอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องถึงพริกถึงขิงนะครับแล้วมันก็เป็นอรรถรสของในวรรณกรรมนี้แหละแต่ว่าผมค่อนข้างจะเชื่อว่าคนที่อ่านสามก๊กได้จริงๆเนี่ยและอ่านไปถึงสามรอบเนี่ย มีน้อยมากนะครับที่จะไม่เข้าใจว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เอามาลอกเลียนแล้วก็ <laughs> แล้วก็ มันมันมันไม่ได้ว่าเราจะไปเอาเปรียบเขาตลอดเวลาเนี่ยรับรองว่าชีวิตนี้คุณไม่มีความสุขหรอกนะฮะหรือว่าไปโกงเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้นะครับซึ่ง เอ่อส่วนใหญ่คนที่พูดแบบนี้คือคนที่ยังไม่ได้อ่านสามก๊ก และ